กัมมุนาวัตตติโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม พระพุทธเจ้าเมื่อประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันกรุงสาวัตถี ทรงปรารภถึงอานนทเศรษฐีผู้เป็นคนตระหนี่ขี้เหนียวจัดครับ แม้ว่าจะมีทรัพย์ถึง 80 โกฏิก็มีชีวิตอย่างยากจนครับ ในเรื่องนี้พระศาสดาทรงเล่าถึงอานนทเศรษฐีครับผู้มีทรัพย์มากมายแต่ตระหนี่มากครับ ไม่ยอมใช้ทรัพย์เพื่อประโยชน์ผู้อื่นหรือช่วยเหลือผู้อื่นเลยครับ แม้ว่าเขาจะมีทรัพย์มากแต่เขาก็ยังมีชีวิตอย่างยากจนครับ เพราะไม่ยอมใช้ทรัพย์ที่มีให้เป็นประโยชน์ครับ ทุกครึ่งเดือนครับเขาจะประชุมญาติ และให้ข้อคิดกับบุตรของเขาชื่อมูลสิริว่า เจ้าต้องไม่คิดว่าทรัพย์ 80 โกฏินี้จะคงอยู่ตลอดไป เจ้าควรจะใช้ทรัพย์อย่างมีสติเพื่อไม่ให้หมดไปทั้งหมด เพราะหากเราทำให้ทรัพย์ที่มีอยู่หมดไปแม้แต่เพียงเล็กน้อย ทรัพย์ทั้งหมดก็อาจจะหมดไปเร็วๆ อานนทเศรษฐีได้ยกตัวอย่างเพื่ออธิบายความคิดของเขาว่า จงดูยาหยอดตาที่ใช้ไปทีละหยดทีละหยด นานๆไปมันก็หมดขวดได้ นี่คือการที่ทรัพย์จะลดลงไปเรื่อยๆ ถ้าไม่ระวัง ส่วนการก่อรังของจอมปลวก มันสร้างขึ้นเพียงวันละนิดวันละหน่อย แต่สุดท้ายรังนั้นก็ใหญ่โตได้ นี่เป็นวิธีทำให้ทรัพย์เจริญขึ้น อานนทเศรษฐีได้ฝังขุมทรัพย์ไว้5แห่งครับ แต่ไม่บอกให้บุตรของเขารู้ เพราะเขาตระหนี่และหวงทรัพย์มากครับ เมื่อเขาตายไปเขายังมีความผูกพันกับทรัพย์นั้นครับ จึงเกิดใหม่ในท้องของหญิงจันทานที่ยากจน และอาศัยอยู่ใกล้ประตูเมืองครับ เมื่อพระราชาทรงทราบว่าอานนทเศรษฐีได้เสียชีวิตแล้ว จึงทรงแต่งตั้งมูลสิริเป็นเศรษฐีใหม่แทน อานนทเศรษฐีได้เกิดใหม่ในครอบครัวจันทานที่มีสมาชิกประมาณ1,000 คนครับ ซึ่งทำงานกันเป็นกลุ่มครับ ตั้งแต่นั้นมามารดาของเขาไม่สามารถรับจ้างได้ค่าจ้างเลยครับ และทุกที่ที่เธอไปทำงานด้วยก็ทำให้คนในกลุ่มนั้นได้รับผลกระทบครับ ทำให้พวกเขาต้องประสบกับความยากจนไปด้วย พวกจันทานพูดกันว่าตอนนี้เราแม้ทำงานก็ไม่ได้ค่าจ้าง ไม่ได้แม้แต่ข้าวกิน ดูเหมือนจะมีคนกาลกินีอยู่ในกลุ่มของเราแน่ จึงตัดสินใจแบ่งพวกจันทานออกเป็นสองฝ่ายครับ โดยฝ่ายที่อานนทเศรษฐีไปเกิดอยู่ในท้องมารดา เมื่อไปอยู่กับอีกฝ่าย ก็ทำให้ฝ่ายนั้นประสบกับความอดอยากครับ ในที่สุดมารดาของเขาก็ถูกขับออกมาอยู่เพียงลำพัง และต้องเผชิญกับความอดอยากอย่างต่อเนื่องครับ เมื่อมารดาคลอดบุตรออกมาแล้ว เธอพาบุตรไปหางานทำครับ แต่ไม่มีใครจ้างงาน ทำให้แม่และลูกต้องอดอยากไปด้วยกัน ดังนั้นเธอจึงต้องให้ลูกอยู่ที่บ้านครับ เพื่อพักผ่อน และเธอเองก็จึงสามารถหากินได้บ้างครับ ทารกที่เกิดมามีลักษณะผิดปกติครับ มีมือเท้าในตาหูจมูก และปากไม่เหมือนคนปกติ ร่างกายของเขามีลักษณะน่าเกลียดเหมือนกับปีศาจคลุกฝุ่นครับ แม้ว่าทารกจะมีลักษณะผิดปกติ และทำให้มารดาต้องเผชิญกับความยากลำบากอย่างมากครับ แต่เธอก็ยังไม่ทิ้งเขาไปครับ เธอยังทนเลี้ยงดูเขาแม้ในสภาพที่อดอยากและลำบากอย่างยิ่งครับ เมื่อทารกโตพอที่จะดูแลตัวเองได้แล้ว มารดาจึงถือกระเบื้องในมือ และกล่าวกับลูกว่า ลูกเอ๋ย แม่ลำบากเพราะเจ้ามามากพอแล้ว ตอนนี้แม่ไม่สามารถเลี้ยงเจ้าต่อไปได้อีก อาหารที่เขาจัดไว้ตามโรงทานมีอยู่ เจ้าจงไปหากินเอาเองเถิด เมื่อมารดาพูดจบแล้ว เธอก็ปล่อยทารกไว้ครับ ทารกนั้นจึงเดินไปจนถึงบ้านของตนเอง เพราะเขาจำได้จากชาติก่อนครับ เขาจึงสามารถเข้าไปในบ้านได้โดยไม่มีใครเห็นครับ เขาผ่านซุ้มประตูไปได้ถึง3แห่งครับ แต่เมื่อมาถึงซุ้มที่4ครับ ซึ่งเป็นทางเข้าบ้านของมูลสิริเศรษฐี ลูกชายของเศรษฐีก็เห็นเข้าครับ ทำให้เกิดความหวาดกลัว และร้องไห้เสียงดังครับ เมื่อพวกบริวารของเศรษฐีเห็นทารกก็พูดว่า เอ็งออกไปซะไอ้คนกาลกินี จากนั้นพวกเขาก็โบยตีทารกจนบอบช้ำแล้วโยนเขาไปไว้ที่กองขยะครับ ในขณะนั้นพระศาสดาพร้อมด้วยพระอานนท์ได้เสด็จบิณฑบาตมายังที่นั่นครับ พระศาสดาทอดพระเนตรทารกที่บอบช้ำและถามพระอานนท์เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ หลังจากนั้นพระศาสดาจึงให้เรียกมูลสิริเศรษฐีและประชุมกันพร้อมกับมหาชนครับ พระศาสดาทรงถามมูลสิริเศรษฐีว่าท่านรู้จักทารกนั่นไหม มูลสิริเศรษฐีตอบว่าไม่รู้จักพระเจ้าข้า พระศาสดาจึงตรัสว่าทารกคนนั้นคืออานนทเศรษฐีผู้เป็นบิดาของท่าน จากนั้นครับพระศาสดาได้ตรัสกับทารกว่า อานนทเศรษฐี ท่านจงบอกขุมทรัพย์ใหญ่5แห่งที่ท่านฝังไว้แก่บุตรของท่านเถิด พระศาสดาทรงช่วยมูลสิริเศรษฐีที่ไม่เชื่อด้วยการพาเขาไปขุดค้นขุมทรัพย์ที่บิดาของเขาฝังไว้ครับ เมื่อมูลสิริเศรษฐีได้เห็นขุมทรัพย์แล้ว เขาจึงเริ่มเลื่อมใสและยอมรับพระพุทธเจ้าเป็นสรณะครับ พระศาสดาจึงได้ทรงแสดงธรรมแก่เขาโดยตรัสเป็นคาถาว่า คนพาลมักจะกังวลว่าลูกหลานของเขามีอยู่ ทรัพย์สมบัติของเขามีอยู่ แต่ตนเองกลับไม่มีอะไรเลย ส่วนลูกหลานและทรัพย์สมบัติ ก็จะมีที่ไหน ในการจบพระธรรมเทศนาการตรัสรู้ธรรมได้แก่สรรพสัตว์ 48,000 พระธรรมเทศนา ได้มีประโยชน์แก่มหาชนครับ ครับ ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับ หากมีความคิดเห็นหรือคำแนะนำสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยครับ หากชอบคลิปนี้กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน กดสนับสนุนช่องเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ